ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์นัตตี้ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดเจ็ด จอเจ็ดหก หกแปด เจ็ดสอง ชอบมาก เจ็ดแปด และ เจ็ดเก้า ชุดสามตัวฮานอยวันนี้ เจ็ดแปดหก และ เจ็ดแปดสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์น็อตตี้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ